4 Alpha ย้ำ 4 Alpha ที่นั่งติดหน้าต่างมีทีมเฝ้ารอบด้าน
ได้ยินแล้ว
เคลียร์
Confirm
Confirm เคลียร์ลงมือ
พี่ของเม็ดดิน้องชาย
เฮ้ยแล้วจะเข็นไปทางไหนเนี่ยโอ้โห
สักเปียงดิน้องชาย
ไม่เห็นเหมือนกัน ต้นไม้มันบัง เอามาก็ได้มา มาก็ได้มา
โอ้ยเวียนหัว
กลัวจะเสียน้ำใจ
แต่ผมคงต้องขออธิบายเหตุการณ์ในคลิปสักหน่อยนะครับ ก็คือในคลิปเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงอีเวนต์นะครับแอดมินเซิร์ฟผมจัดอีเวนต์นะครับก็คือศึกชิงตัวประกันครับแล้วเราก็ต้องเข็นตัวประกันไปเข้าพื้นที่ปลอดภัยให้ได้นะครับซึ่งการจะเข้าไปนั้นก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่ามันจะมีศัตรูคอยดักอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ครับว่าที่ไหนงั้นเรามารับชมกันต่อเลยดีกว่าครับ กด F
บอยไม้บอยไม้
ไปที่ได้ดีเดี๋ยวกูโค้งเองนะเดี๋ยวกูขึ้นด้วยเดี๋ยวกูขึ้นด้วยเดี๋ยวกูขึ้นด้วย ยิงดีมันจะโดนตัวประกัน เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวกูขึ้นด้วยเดี๋ยวกูขึ้นด้วย
พี่
ไปลุย
พี่นุกพี่นุกพี่นุก
กูมีโล่มนุษย์แล้วสบายโอ้ย
พี่ขับรถอะแล้ว
มึงหยุดก่อนดิให้กูโดดขึ้นก่อนเป็ดค่อยนั้น
ประกบคนอันนั้นไป
อ่ะลุย
วนมา
ไป
ประกบรถ
เจเอานี่ไอ้ประกบนี่ไปเจ ประกบ M8
สบายแหละวันเนี้ย
แอดลงมาแอดมาเข็นแอดผมเหนื่อยละ
แอดต้องหลอกหน่อยต้องหลอกหน่อยนะต้องหลอกหน่อยนะแอดมาเข็นเร็วแอดมาเข็นเร็ว
แอดมาเข็นเร็ว
เร็วเร็วเร็วไม่มันต้องทำงานช่วยกันดิต้องหลอกช่วยกันดิ ถ้าเกิดตายเริ่มใหม่ไง
รถจะพังก็ถอย
เอาวิ่งหน่อยเร็ววิ่งหน่อยเร็ว
มันวิ่งไม่ได้มันแรง
มึงก็พักดิเป็ดมึงพักนอน เป็ดจะเพิ่งเป็ดตรงข้างหน้ามีศัตรู
สี่ตัวในพุ่ม
เฮ้ย
โอ้ยใกล้ๆกูเลย
เจซ้ายกูสี่ตัว
ทีมต้องการทีม
เพื่อนข้างหน้าพี่สี่ตัวนะระวัง
มองช่วยกันนะมาจากทางไหนอ่ะ
มีต่อรอง
ไม่บอกกันตายนะไม่บอกกันนะไม่บอกกันนะตายเองนะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เป็ดพี่ยิงแล้วเป็ดมึงต้องวิ่งเคลียร์ศพ ตัวใกล้อ่ะ
ลงไปเลยลงป่าล่างไปเลยป่าล่างขวา
โอ้ยเป็ดไปกลับเป็ดเป็ดเป็ดครับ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 ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วมันดัก และด้วยเหตุการณ์ตะกี้นะครับที่มีศัตรูมาดักหน้านะครับทำให้ว่าผมตัดสินใจ เข็นรถอ้อมครับ ซึ่งมันจะนานแค่ไหนคุณผู้ชมก็เชิญดู timelapse อันนี้ได้เลยครับ ผมไก่จะลงไปหน่อยไง ตรงผม
ไปดูหน้า
ว้าไปไหนวะ
โอ้
ไปเจตรงพี่เริ่ม alert แล้วเจ แต่ไม่เป็นไร
แป๊บ
เสียงวิ่งอยู่ใกล้กูสองคน
เริ่มไม่ดีแล้ว
เก็บปืนหน่อยพี่เก็บปืนหน่อยพี่ตรงผมพี่ครับไอพี่ครับเอาศพมาเลยพี่เอาศพมาเลย
ยิงแย่อยู่
ผมต้องรอเลือด ผมหาศพพี่ไม่เจอวะ
ผมทิ้งปืนนะผมเอาแต่กระสุนพี่เทนพี่เทน
คนทั้งหน้าเลยว่ะ
พี่เทนอย่าไปพี่อย่าไปที่โล่งอย่าไปที่โล่งเราครบตรงของเรา
ใช่ใช่ เห็นคนข้างหน้าเหมือนวิ่งเข้าใส่พี่เปิ้ลอ่ะใช่ป่าวะ
ไหนพี่เปิ้ลอยู่ไหนเนี่ยพี่เปิ้ลอยู่ไหนนี่พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลอยู่กับผม
บ้านเนี่ย
กด M ดิเป็ด กด M ดิ
ผมวิ่งไปดูให้ทีพี่
โอ้โห เฮ้ยพี่กั๊บ
พี่เปิ้ลมีตัว
ใช่ใช่เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่
บางนี้พี่
ไหนวะ
เจ
ตายไปสองรอบ
พวกพี่เปิ้ล
ไม่ได้แป๊บนึง
พวกพี่เปิ้ลอยู่ใต้เมือง ต้องขยับหน่อยต้องขยับหน่อย ไปเลยพี่ไปเลย
เทไปหาพี่เปิ้ลใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเราเทไปเลย
ไป
กด M
วิ่งไม่ได้นะเจ็บนะผมเจ็บนะ
โอเค
มองไม่เห็นเลยภาพเตาหมดเลย
ถ้างั้นเทนคอยดูหลังพี่ไว้ ป่าที่พี่วิ่งมานะ
โอเคพี่
พี่รอแรงแป๊บนึง
เลือดเหลือหนึ่ง โอ้แม่เจ้า
ไอ้มึงอย่าเขียนไปทางนู้น เขียนมาใกล้ๆเพื่อนทางนี้
เป็ดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวพวกพี่เคลียร์ก่อนเป็ดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอามาซ่อนในป่าในป่า
ที่ยิงเหรอ พี่ต้องรอไหมผมเหลือแค่20 นัด
พี่กราฟเราวิ่งหาพี่เราวิ่งหาเลยพี่กราฟพี่เทนวิ่งหาเลยพี่
โอเค
ถอยกลับไปก่อนเลยถอยกลับไปก่อนเลย
ให้มันเลิศไปเลยดีกว่าตัวประกันโดน
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เช็คลูกแป๊บ
โอ้พี่ทำไมเรามาผ่านเมืองนี้วะ
ไถเมืองได้ใช่ไหม
ไอ
เราต้องดูเมืองด้วย
โอเคเดี๋ยวเอาลูกให้เจก่อน
พี่เปิ้ลมาตรงผมพี่ไอเป็ดมาตรงผมต้องเข็นมาฝั่งนี้อย่าไม่เข้าเมืองไม่เข้าเมืองเอาป่าเอาป่าใต้เมือง
เมืองพี่ว่าน่าจะมีนะ
ใช่พี่แต่เราจะคบไม่ไหวอะดิพี่
พี่ตีผมเดินไม่ได้เรื่องผมเหลือหนึ่ง
เราไปปั๊มดีกว่าเราอย่าไปเล่นนี่เลยตามป่าไป ต้องอยู่โดยรอบอะนะให้คนเขียนเป็นวงกลมแล้วนะ
เช็คขอบเมืองเช็คขอบเมือง
มีมาอีกพี่หมอ ทางขวาที่เดิม
เช็คฝั่งป่าขวามือได้
ได้
เออเสียงปืนข้างหน้าเลยอ๋อแบทบอลยิงใครอ่ะ
ยิงมันแหละ
เฮ้ย
มันนอนรอฝั่งนี้พี่
เห็นชื่อกูไหม
เห็น
เนี่ยใต้เนินเนี่ยเอาดิ
ต่อยมันต่อยมัน
พี่ตรงนี้เลอะแล้วนะพี่
พี่จัดการเอง
มันนอนรอแบบใจเย็นอ่ะพี่
มาดิครับมาดิครับ
ไอเชื่อเอ้ยเล่นยากพี่เล่นยากสัสๆเลยตอนนี้
เฮ้ยเฮียมันมีปืนไอ้เจ
มาวิ่งอยู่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 วิ่งมาหาผม
มาต้องชื่อพี่มาต้องชื่อพี่ ไปลานโล่งทำไมล่ะเออ
ทางนี้ทางนี้
ตายวะตายละ
เกมา ทูดอกจิก
ไอ้เฮียมีการวางปืนไว้ด้วยไอ้สตีนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องตายนะ
ต้องตายอ่ะมาตายตรงผมได้ปะล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพยายามวิ่งไป
ต้องมานะ
ไม่ทันแน่เลย
ต้องปั๊มปะทะกันแล้วนะซ้าย W ปั๊มอ่ะ
แม็กหมดเลยนี่ไอ้สัตว์
ไปไหนเลยไปไหนตายไปเลย
เป็ดต้องมาหาพี่หน่อยเป็ดต้องออกขวามาหาพี่หน่อยแต่นั่นทำไมทีมเราเหลือกันเท่านี้ฮัลโหล
เยอะอยู่เยอะอยู่นี่
เยอะอยู่ปักให้กูด้วย
ไม่มีละหมดละ
โอเค
จริงไม่ต้องปักอะไรนะเจมันไม่ขึ้น
พี่หลังอ่ะคนเดียวได้พี่มาเอาหน้าก่อนดีกว่าพี่หน้าแม่งไม่รู้มันนอนอยู่ไหนเลยข้างผมข้างผมข้างผมเลยผมไปแล้วไปหา citizen ไปหา citizen ไปหา citizen ระหว่างผมกับ citizen
ดูจอ
ระหว่างผมกับ citizen
ดูไม่ได้ดูไม่ได้แป๊บนึง
มันวิ่งไปหาไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
หน้ากูอะเลยชื่อกูขึ้นไปนอนหมอบอยู่
เลยขึ้นไปใช่ไหม
เลยกูขึ้นไปนอนหมอบอยู่นิ่งๆเลย
ไอเจเจตรงนี้แตกนะเจต้องดันมาช่วยตรงนี้นะ
เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้ว
มันรู้อยู่แล้วพี่เข็นรถขนาดนี้
เร็ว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 
ตายตาย
มีมาอีกมีมาอีก
ผมขยับไม่ได้นะเป็ดเราพยายามเอาพุ่มช่วยหน่อยเป็ด
ปืนไม่มีลูกสักกระบอกเลย
ไปข้างหน้าก่อนไป
ไม่ครับผมเดี๋ยวพี่
เนียน
อ่ะมึงเหนื่อยใช่ไหมมึงพออ่ะออกไป
ตายตาย
พี่เปิ้ลหลบผมหน้าพี่ผมช่วยยากมากเลยตอนนี้
ไปข้างล่างอะนะผมต้องมาช่วยทางนู้นนะ
ไปเลยไปเลยปืนไม่มีลูกไม่มีเฮียอะไรเลย
ตีเก็บปืนผมไปเลย
ผมก็จะตายหมอผมก็จะตาย
ไอเราต้องมีคนนำหน้าพี่เปิ้ลหน่อยนะเดี๋ยวผมดูหลังให้ไปนำหน้าพี่เปิ้ลเลยผมดูหลังให้พี่กราฟไปเลยพี่นำหน้าพี่เปิ้ลเลยมันจะนอนอยู่พุ่มข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยมันมาจากปั๊ม
เฮ้ยนี่ไง
พี่ตายเห็นไหม
ผมบอกแล้วมันต้องนำหน้าพี่เปิ้ล
ไม่มีลูกสัก
ไปชุบแอดไปชุบแอดไปชุบแอดโอ้ย
ตรงผมมีคนนึง
ผมต้องไปตรงนี้แล้วใช่ไหมพี่หมออยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โหผมตาย
พี่ช้าว่ะ
สั่งปืนใหม่มาเลยพี่เกิดใหม่ไปช่วย
เนี่ยทำไมเราไม่วิ่งเคลียร์ทางอ่ะ
กู3ตัว
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
พี่หักคอดีกว่าไม่ไหววะ
หักคอเกิดใหม่สั่งปืนเลย
จริงเราต้องวิ่งเคลียร์ทางเว้ย
นั่นแหละไม่มีผมไม่ โอ้แล้วแอดแม่งกดเกิดแล้วด้วยชุบไม่ได้ แล้วทำไมผมชุบพี่เปิ้ลไม่ได้วะ
เกิดแล้ว
ยิงหัวเลย
ก็ไปเริ่มใหม่ดีฮะแอดมินตายอ่ะ
ก็นั่นแหละผมบอกให้โยกมาช่วยตรงนี้หน่อยไง
ไปไม่ได้
ไม่โยกไปไม่ได้พี่ติด
ไปไม่ได้ โดนล้อม
ภารกิจสุดท้ายผิดพลาด
แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ พวกผมทำภารกิจไม่สำเร็จครับ ซึ่งศัตรูก็ทำการยิงตัวประกันหรือว่าแอดมินของเราไปด้วยนั่นเองครับทำให้พวกผมต้องเริ่มใหม่หมดครับ แต่ว่าพอเริ่มกิจกรรมใหม่นี่คนในเซิร์ฟก็เริ่มที่จะเลิกเล่นแล้วนะครับทำให้ไม่มีการปะทะกันเลย ซึ่งน่าเสียดายครับ แล้วพวกผมก็เข็นเข้าได้แบบในนี้ครับ และอีเวนต์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับทุกคน แล้วยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ